ต้นคิดว่าถนน8เลนนต่นับขางเดียวอันนี้อีพจนบอก,อกว่าเอฟซีไทยเพิคคอมมิเนาต้องนับสองข้างเบาต้นต้องนับสองข้างต้องรวมกัน,รกนประเทศไทยหน้าอเมริกาบางนาถนน18เลนครับทุกคนถนน18เลนน<ห>ี่คือประเทศท<ห>ี่กําลังพัฒนาครับทุกคน18เลนเลย18เลนทำบนอีกมีถนนอีกโอ้โหบอยว้าวเดี๋ยวท่า,า,ามซึงกำจะเล่นมันสีไวิไลแบบงดงามบอกไปเลยมันสุดแล้วอะ่ะนับแค่เล่นถนนนี่ก็ฮู้ไม่ต้องไปเบิ่งดอกทั้งทั้งนอ่ะอลังการปะอลังการเฮงเฮง สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีบ่าวแจ๊บสวัสดีครับสบายดีเอ็มซีเบาโบเดอ้อสบายดีบ่าวตน้นสวัสดีครับเครียดหนามึนหนางง,งแท้ไม่จักผ้ามาใส่เนาะอัอนนี้มาจากนนทบ,บุรีผ้ามาทิม่มสบายสะพานไปย่ายๆอันนี้ไฟชูจกักวายู่ไซอันนี้นะขอบคไฟชูไซไอเอย๋ยสะพานนี่เนี่ยโอ้โหประเทศไทยเพิ่นคู่วัตถุคนเนี่ยวายุใส่เนี่ย สภาพนี่สั่งมาจากปีเลยนาะคือว่าคือว่าเก้าแต่ว่ามันมันคือหนาสิแข็งแรงอยู่เนาะแต่ว่าเก้าเติมแบบเบิ่งเบิ้งสภาพนะโอ้ยส่วนมาสั่งมาจากปีนี่บ้าบุบหูแต่ว่าถ่ายซีคนไทยซอยคอมเมนเดอร์นี่คือทางด่วนมูลพลาวิถีที่ไปภาคตะวันออกของประเทศไทยภาคตะวันออกไปไชชนบุรีบางนาที่ออกไปชนบุรีเอ้ยชนบุรีที่ออกไปนั่นแหละระยองจันทบุรีตากตราดตราดโอ้ อการมุ่นนี่สิขึ้นไปด้านบนนะเชย,ยบอลต้นได้เห็นนะทั้งความตื่นเต้นนะเพราะวา่าถนนเส้นนี้มองไปจะเป็นขึ้นจังเสียงขบปุญนี่ถาเบิ้งด้านบนนะอันนี้ผมจะแยกวัสด,ดุเดี๋ยวว่าแยกเมกาบางนาเม,กา,ม,ก,ามกาบางนามีกะเมกาบางนาบอลต้นแล้วกับมึนแล้วงงในครั้งแรกเนี่ยกำลังครั้งแรกได้ทีมดีมานี่นะ ถนนเซนนี่เนี่ยคือว่าเป็นจุดตัดกัรระวางถนนบางหน้าตลาดหรือว่าถนนเทพารักษ์ถนนเมล็ดสามสิบห้าใต้กับถนนกาญจนาญหมายเลขก่อฟังตะวันออกและวฟังตะวันตกทางด้านซ้ายมือและขวามือนะพอส่นป่ะไปมาไปไปไปจับป่ะป่ะสี่ภาพเราจะขึ้นในเบิร์นกว่านี้นี่เบิร์นเรืยไหมป่ะขึ้นป่ะไปป่ะ เบ่งจากมุมนี้เบาแจ๊บสุดยอดเนาะอ้อต่หัวถนน,นมันจะใช้มาตัดมาเชื่อมกันยนี่นี่นี่โอ้แต่บุญเนี่บ่กบ,บ <ปะ S 2> อกว้างใหญ่ไปครัปะยางเข็มขัดด้านบนพี่น้องเอ๋ยนะครับวันนี้ผ้า,บาเบาแจ๊บมาเบิ่งความเจริญของประเทศไทยอีกหนึ่งชุดนะฮะเบาแจ๊บมองมุมนี้เบาแจ๊บเสื้อเดียว่า,บาวเบาแจ๊บหนาจะเคยมาเพราะว่าเบาแจ๊บเป็นเหตุงานเกี่ยวกับ ของทงของครับรถเนาะน,น,น,นี่มุมนี้มุมนี้บอกเคยขึ้นมาอีกได้บอกบอเลยอ่ะบอกเคยขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าเคยผ่านนะน,นี่อ่ะฮู้บอกว่าเสียหนไปเสียไหนแต่กระเพาะหู้เนาะกระเพาะหู้อยู่แต่วา่าฮู้ทั้งเมื่อบอกกระเพาะหู้เพราะทางนี้เมื่อบ้านเมื่อบอนบอนประจักอยู่เนาะนะ ทนนั้ทางด้านซ้ายก็เือว่าขึ้นไปทางด่วนที่จะไปบางไะอินเนี่ยออกไปทางบางหน่อยอ๋อแม่นแมนแบบเบาแจ๊บคยขึ้นแต่เบาแจ๊บปู่บอกบ่าถือคือว่าเคยขึ้นนี่นส่วนน่านขวางอ้อมไปทางกาญจนาไม้เลยก็ฟังตะเวนตกไปทางบางขุนเทียนอ๋อ <นะ S 1> ขามไปฟัง <c oughs> ทางพุทธุมพระพรำพรำสองเนาะความเมีจักแต่ขโมยจมังน้อยหนึ่งก็ยังดีนะครับว่าวอลุ่ี่โบกืนได้ดีนะในนามแบบว่าคนเราคนหนึ่งที่ขับรถอยู่ในกรุงเทพมหานครกับ่มีความสามารถขับดอกน้องแต่ว่าให้เบื้องทางด่วนนี่ก็แห้งงงไปอีกเลยแห้งงงไปอีก คือเส้นข้าวปุ่นนี่ฟังนะบ่หัวไปไซไปไซบ่หัวออกตัวใดเนาะแต่เห็นแต่อยู่ในอันในสไซไอในโลกโซเชียลอยู่ในโลกโซเชียลเนาะว่าหน้าหน้ามีกะบางนาเนาะถนนแบบว่าสอบถามเขาว่าหน้ามีกะบางนาแต่ว่าหูวมันไปทางไหนวันนี้ไอ้ไอ้มาเพิ่งฟังนี่ไอ้ฟังนี่ไอ้ตัวนึยฟังนี่เห็นบ่ ปลาทูไอ้เบิ่งไห้นะเพิ่งจอจงมาจังไรแบบไหนไอ้แดงจังไรเนี่ยอันนี้คือคนไทยเพิ่นเห็ดเพื่ออนาคตใสๆๆอันนี้เพิ่นเห็ดเพื่ออนาคตฮะเพิ่งเห็ดเผื่ออนาคตได้เบลว่าเพ<ด>ิ่งทังเกตคักแท้เพิ่นเฮ็ดแบบโครงสร้างเพื่อ,อไว้เนาะมือหน้าตั้งเธอเพิ่นเอารถไฟฟ้าสายสียังมากก็ได้จะยืนออกมานี่นะแมนห<อ>รือว่าสีเพิ่มทางด่วนอีกแบบว่าเล่นหนึ่งก็ได้จ็ดสี่นะหรือรถไฟฟ้าก็ได้ได้ทั้งสองอย่าง เนาว่าเพื่อนบออยากคิดแสอนาคตลงหนาเพื่อนบอเห็ดมาดอกปานี่นะเพื่องบประมาณถ่าแปลว่าถ้าแปลว่ารัฐบาลเพื่อนเห็ดเพื่อออกมาแบบนี้แต่อนาคตข้างหน้าบิเห็ดยังกระโดดได้เพื่องภาษีประชาชนเหนี่ใช่เป็นนีเด้เพื่อนเห็ดเพื่ออนาคตเพื่อลูกเพื่อล้านอยู่แล้วเนาะเพื่องเสียเอาสิมืงอนี่น้องนะครับพุ่มใจน้ำเสนอจากให้ไอ้ได้เห็นได้ไอ้เอ้ยอ้เคยเห็นเคยได้ยินบอแยก แยกถนนเซนคบุญน,นะก็ะเคยได้ยินอยู่แต่ว่าบุงหงาอยู่ใสกานองก็อยาางผ้าอ้ายมาเบิ่งอาจจะบุญไหวเด้ออ้ายเน้อจริงๆแล้วกาเขาเห็นอันน้นนี่เป็นจุดเชื่อมต่อของการหนาไม้เลขเก,ก่าฟังตะเวนตกและฟังตะเวนออกอเป็นหนึ่งในวงแหวนรอบกรุงเทพมหาคนครหลังจากีถนนทีด่านบนจะเป็นถนนหรือว,ว่าทางด่วนบุรพาวิถีบุรพาวิถีแม่ที่เริ่มต้นจากบางนาเชื่อมต่อกับทางด่วนแจ้งวัฒนะนาพระรามเก้าแล้วก็จะไป ส<ด>่งที่พานทองแสดงเมือ่อบ้านไอเมื่อนนทบุรีเมื่อไรไปทางนี้นนทบุรีททไอแต่งลงฟังนี่กาญ e จนาน้อยเหล็กเก่าเนี่ยกาญจนาน้อยเหล็กเก่าฝังฟังตะวันออกฟังตะวันตกเพื่อจะไปบางใหญ่ hmm. โอ้โอ้โอ้โ,อโอนี่ยไปบางใหญ่บางใหญ่ก็ต้องลงบางขุนเทียนแล้วก็ไปบางใหญ่แต่มันไกลมันอ้อมฝั่งนี้ส่วนล่างจะเป็นถนนบางนาตลาดบางนาตลาดหรือว่าถนนเทพารัตน์หมายเลขสามสี่หรือสี่สามนี่แหละบ่าวโป้ไว้ใจเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆตรงกลางป้ายป่ะไปมาว่าใจเป,<ไ>ปน็นระดไหนป่ะปะไายปายบอกเป็นยังไงยิ่งใหญ่งดงามถนนคนร้ายแบบร้ายพูดเส้นได้เป็นเส้นได้สุดท้ายแหละก็บพูดเส้นได้เป็นเซ็นพอแจ๊บกลัมาแต่ผมเคยใส่ทางมรอ,ออกถนนพอแจ๊บใส่เส้นนั่นแล้วก็มานี่จบบอกเข้าบุ๊กซึ้งในใจก่อนจะเลื่อนบ่โอ้โหบอให้เว้ายกถามถึงความจะเลื่อนมันซีไปไล่แบบงดงามบอกไปเลยมันสุดแล้วอ่ะ นับแค่เล่นถนนนี่ก็ฮู้ไม่ต้องไปเบิง่งดอกทั้งๆนะอลังการบ<ะ>่อลังการเฮงเฮงก่าบ่เอาทั้งสีจส่จ้าทั้งสี่จักเล่นไปนับเบิง่งบ่นับเบิ่งกันนับเบิ่งจักเล่นน่ะเบิ่งเอานับแต่ทางในบ่ <ๆ S 1> บ<อ>เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสินไปนับปาเบิ่งจูพีก่อน,ไ,นไอ้ต้นเพนิ่นปลู่ว่าเฮ็ดหยังต้นตาลนี่มีความหมายอยู่บ่มีคุณค่าอยู่บ่สำหรับบ้านเฮาแหละปลูกไว้กินนั่นออ่อ่าาก้านมะนี่เอาไปเฮ็ดไม้กวาดบ้านเฮาแต่ว่าประเทศไทยเพิ่นปลูกไว้ให้สวยงามไว้ซื่อปลูกเพื่อฟอกอากาศคั้นว่าสิกินลูกต้านกะเมันนล้อยู่ฮะ แต่บ้านเทาบ่อเรือได้แบบนี้บ่อเรือบ้านเทาบ่อเรืออันนี้เพิ่นบ่อกินได้ทุกคนแปลว่าเพิ่นไปยน่าเพิ่นบ่อยากหรือเพิ่นกินบ่อเป็นหรือว่าเพิ่นบ่อึดของกินบอกไมยเพิ่นเน็่ขายอยู่นด้เห็นมีขายอยู่ด้ขายแต่อันนี้เพิ่นเห็นเอาขายก็เอามาจากอื่นนะตาลเพชรบุรีเพชรบุรีผู้ใดเออแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพเพื่อนเพิ่นกินเพิ่นพูดคุยข้ออากาศสื่อจะพูดมาสวยงามสื่อจริงๆเลยเพิ่นอยากจะตัดทีมโคนทีมก็ได้เด้โอ้แมนอยากตัดทีมหรือทีมได้แต่ว่า อ้ายคิดว่าเพิ่นซื้อมาปลูกนี่ก็ต้นหลายหมื่นคือกันได้นี่มันเกิดเองนี่ยถึงปลูกได้ฮะนี่ฮะับปลูปปลูกได้ฮะโอ้ของหางเนาะของหางปลูกไปอ้ต้นต้นตานี่เป็นต้นใหม่ของของผืนบ้านเมืองไทยได้เด้โอเพราะยังอนุรักษ์เนาะโอ้มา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  มาด้ปัญหาอยากถามคือลายเดียวตอนต้นไปซื้อมาปลูกเลยบอกนั่นแหละไปซ <ไป S 2> ื้อมาจะใช้เดี๋ยวนี้มาหนีเบาแจกมานับถนนหนีมีจักเลนไปนับไปนับไป,ไปนับเบาต้นเพิ่งก็สิแบบโอ้โหแบบโอ้ยผ้ามาอย่างว่าเสียงรถเสียงลาปวดหัวประสัทเขาต้องนับแบบไรนับทัาทา้าก็ทั้งสายบอกนับถนนก็จริงๆแล้วก็นับจากซ้ายไปขวาดิ้ายไปขวาว่ารถบนแลนทั้ง้ายดิ้ายไปขวาเนาะมีจักเลนมีจักเลนนับสักก่อนเอาเล่นเอาเส้น เล่นตัวเล่น1 2ึ่งสองสาห้าหกเจฝั่งหนึ่งเกเลนรวม2อฝั่งก็น่าจะประมาณสักสิบแปดเล่นแปเลนทุกคนเนาะแต่คอนบาต้นคิดว่าถนนแปดเล่นนะคนับขางเดียวอันนี้เพื่นบอกว่าเอฟซีไทยพีคอมมินต้องนับ2อฝั่งบาวต้นต้องนับสองฝั่งต้องรวมกัน ประเทศไทยหน้าอเมริกาบางนาถนน18เลนครับทุกคนถนน18เลนนี่คือประเทศที่กำลังพัฒนาครับทุกคน18เลนนึเลนข้างบนอีกข้างบนอีกโอ้โหทั้งเทิงอีกตาบ่าจ็บบ่าวบ่าวต้นชุดยอดแห็เนาะไปมนสิมามาเพิ่งนฟังนี่ก่อนนี่ฟังนี่สิมุงนาของกรุงเทพเนี่ยไอ้มุงนาของกรุงเทพเนี่ยอาเบอร์ไหนจราจรค่ะย่างแรงแห่งติดคัดเด้เส้นจราจรบ่าวต้นจังหัวเพิ่นไส้สีอีนั่งคือแปลว่า แบีว่ารถนร้ายนขนาดนี้สีก็ยังแจ่มเนาะโอ้สีปลดปลือนเนาะบรจังหายอันบางประเทศนั้นท่าสองมือเนาะลบเลยสีน่ะโอ้ยอ,อ,อายเอ้ยแต่อันนี้พทนใส้สียังวะสีทนได้หรือสียังสีทนอีหลีเหรอมันสีทนไหนธรรมดาสีทนทนได้บวกบวกเบิ่งเอาดูเบ่งทีน่ะเสาขนาดเสาเสาทั้งดวงนั่นเนี่ยอ,อ่ะอ่าทุ่ มาบึงฟังเนี่เนี่ยรถฟังเนี่แลนมาจากุแล้วเอ้ยปลายทางุแล้วไอ้เอาเป็นว่าบังหน้ากันแล้วกันหนึ่งสองสสี่อันนี้นสะ่เก้าเกใส่ส <13. S 1> ี่สิบสามสิบสามแล้วสิบสามแล้วสิเด้อสิแล้วว่าสั้นมานับนนลนนับนน้ลนสิแล้วสิบสี่สิบหสบหสบเจ็ดโอ้โหสิแล้วรุ่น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  8 19 20 21 22ายเอ็ดาสองถนนเซาสองเลนประเทศไทยทุกคนมุมนี้บังมุมนี้ป้าบังอุ้ยสุดสาหูสาตาโอ้ยถ่ายหูไดงเพื่อนเอ้ากดบ่ได้มาแล้วต้องถ่ายรูปเนาะที่ดองเอ๋ยนะฮะนี่แหละคือทิพย์งานเขานอเปาล่าอยากจะเห็นนะฮะบางนีดก็ถือว่าจะมุ่งหน้าออกไปเวลาเป็นดองเอ๋ยนะฮะชอนบุลลี่นะฮะเริ่มต้นจะออกไปทาง อ๋อระยองจันทบุรีเนี่ยฮะจังหวัดตลาดน้องพี่น้องเนาะเอาถ่ายรูปซะหน่อยก่อนฟังนี่ก็ตื่นตาตื่นใจส่วนบ่าวบวกกัเคยมาแล้วเนาะอยากให้มู่อยากให้เพื่อนอยากให้เห็นนะถึงความตื่นตาอลังการของเมืองไทยสิ่งไรทก็นแล้วแจพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฝากให้เห็นฝากให้รับชมนีฮะนี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยมันนี่ก็ถือว่าได้มีโอกาสผ้าเบาต้นนะฮะแล้วก็บเบาแจ็บแล้วก็บเบามีดนะแต่มาเห็นนะฮะถึง ความตื่นตาตื่นใจเนี่ยของการสัญจรบนท้องถนนเมืองไทยโอ้โหมาบมเองก็เคยมาแล้วเนาะภาพเบาไก่มาจุดจุดนี้นะฮะมาเบิ่งความเจริญของประเทศไทยนะฮะก็ามอลังการของถนนนะฮะโมนเองกับฟ้านไอไอนะครับทีมงานเขาเดี๋ยวมาเห็นแหละกับมาถ่ายคลิปวิดีโอนะส่งไปให้คนทางบ้านเขาได้เห็นนำน้องี่น้องถึง ถนนควงเมืองไทยเชื่อมต่อกันได้เบิดลน้อง่นออ้นองนอ้นองรถกหล,ลายหลายเดียขนาดถนนถนนหลายเนีย่ยผลแยกวพ่อใส่เนี่ยอนาคตเพิ่นบอกว่าจะสร้างถนนจันตดินอีกสองชั้น,น,นมาสันป้าโุก่อ,อนซ่อนเฮ่อีกฝากนะนะฟังนึ่นตื่นตาตื่นใจน้าบาวแจ็บเนาะฟังนี่ยฟังนี่ตื่นตาตื่นใจเนาะตื่นตื่นตื่นตาตื่นใจฟังนี่เลสุดยอดขนาดเลยกับฝากไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะไอ้ตอนเนาะ แมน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 บขอบอกขอบใจไร้ไร้บโบทีภามากมอนี้เนาะเบว่ามาอยู่ประเทศไทยกับไร้ปีแหละเนาะเ่เคยมาถนนเส้นนี้เนาะซือว่าซือว่าสุดยอดอีกเส้นหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเบว่ามือหน้าในเพิ่นสีเอาเอาหยาเอายังออกหรือว่าปลูกต้นไม้แบบอ่เกาะกลางถนนนี่แห่งสีสุดยอดเลยเนาะนี่บาตวนเบวาเขาช่วยคำงามเนี่ยงามบอกเบว่าถนนเนี่ยลายเล่นบอกลายเล่นะแต่ว่าทาล้อยบาตวนให้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะคันเปอร์เซ็นต์หนึ่งกับบาตวนให้เอาตัวนี้ออกคือว่าอร่อยเลยคือว่างามเลยเนาะ สุดยอดสุดยอดเอาอันนี้ออกเอาหอยพันเลยนะเอาอันนี้ออกเลยเอาไปปลูกต้นไม้ใส่คือถนนอยู่ในใจกลางกรุงเทพนะอันนี้คือคืออกรุงเทพรอบนอกเป็นบ่แม่นซานเมืองแม่นแม่นอันนี้คือซานเมืองเด้อทุกคนซานเมืองของประเทศไทยนี่ยถนนเซาซองเลนเนาะถนนเซาซองเลนซานเมืองของประเทศไทยนะเนาะเออถ้าว่าถ้าอยู่ในตัวเมืองของอ่าประเทศไทยเรียกว่าตัวเมืองของกรุงเทพมหานครเพิ่นอยากสร้างหอสามสิบห้าเลนแต่ถือเนื้อที่มันบ่มีบ่แม่นะเพิ่นบ่มีเงินสร้างเลย อันนี้แบบว่าเนื้อที่มันลายเพิ่นสร้างลายลายลายเลนเนาะแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครคือว่าตึ๊กลายหรือว่าอาคารโรงแรมคอนโดมันลายเพิ่นก็เลยสร้างแบบว่าเจ็ดไปเลนก็พอกี่ร้อยเลนก็บพูแต่บุ้ลุมบ่อบุมีเลยเนาะบ๊โบบ๊มีเจ้สังเกตบุมีลุมบ่อรเตียนเตียนกิ๊บไปเลยเนี่ยยังคือขึ้าไปก็คือว่าเขาเข้ารถไปนี่เจ้ากาแฟนี่บ่ต้องหาแนวจับตั้งไว้หน้านรถกาแฟยังคือเก่าบุ้กาแฟบุมีพกนี่แหละคือถนนแบบว่าสุดยอดเลยนี่ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดสุดยอดกาฝากไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบเองกับพบ่าวตุนแล้วก็บ่าวแจ๊บมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยนะฮะกาทางชมทางด้าที่เขามารับชมนะฮะมากกับเรื่องคนไ์ให้ยกำลังใจเนาะกดกระดิ่งอย่างเจนิ่งที่สำคัญสนับสนุนพวกเราโดยการบอกว่าขำโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื่อนี้บ่าวโบเขอลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะสวัสดีครับสบายดีพี่น้องสบายดีบ่าวแจ๊บสบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว